สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber ในเกม Pokemon Zafiro Aqua ครับผม เกมนี้เป็น ROM hack มาอีกแล้วนะครับผม ว้าวนะครับ โฮล่าสวัสดียินดีต้อนรับสู่โลกของ Pokemon นะฉันมีว่าชื่อว่าด็อกเตอร์โอคิโดะนะและนี่คือ Pokemon ลองจับมาดูสิ โอ้โห นี่คือ Pokemon นะ คงรู้จักโลกใบนี้เต็มไปด้วยเรา Pokemon มีทั้งบนดินท้องฟ้าแล้วก็ในน้ำนะ เอาละเลือกตัวละครสินะฮะก่อนนี้เราเลือกตัวนี้ไปแล้วเราเลือกตัวนี้มากนะอ่ะ save ก่อนเนาะ โอเค มา ตั้งชื่อ ตัวนี้มีชื่อว่าฮารุกะ อายุ อยู่ไหนอยู่แถวนี้โอเค ตัวนี้มีชื่อว่าฮารุกะ โอเค ย่าใช่แล้ว อย่างที่ฉันว่านะเดี๋ยวเราเจอกัน นะมารับ Pokemon ตัวแรกที่ฉันเหรอ เอาละ ไหนดูดิ PC มี Pokemon อะไรไหม ไม่มีเนาะ เอ้าอย่างกับสบายวิ่งได้ตั้งแต่แรกเลยนะ เปิดอะไรไม่ได้อะเมนู อ๋อฮะนี่เมนู save ใช่ไหม โอเค นี่น่าจะเป็นภาษาสเปนนะครับผมไม่งั้นก็โปรตุเกสนะครับผม <laughs> ช่องของไม่มีอะไรเลยนะ แต่สวยดีนะปกติเราเล่นในส่วนของ GBA เนาะ เฮ้ยคุณแม่ อันนี้ครับ ต้องไปหาด็อกเตอร์ใช่ไหม เฮ้ยมันเป็นกลางคืนอ่ะ ผมเล่นกลางคืน ซอยค่อยแน่ ด็อกเตอร์ นั่นแหละอะ Pokemon อยู่ตรงนั้น ได้เลยครับด็อกเตอร์ ชืบ เรียกตัวอะไรเอ่ย มาชืบ ทริโก้ พจมะ แล้วก็เดี๋ยวเลือกทริโก้มา เอาทริโก้มา เฮ้ยมันวิ่งมาหาเลยล่ะ Let's battle versus นะครับผม ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ฟูจิเอน่า ไปเลยคิโมริทริโก้เซต้าเดสต็อกเตอร์ เดสต็อกเตอร์ โจมตีด้วย พาราเจ เอาเดสต็อกเตอร์ ไอ้โดนเดสต็อกเตอร์ไป นะฮาคาเจ้ <laughs> เดสต็อกเตอร์ เป็นไงเรียบร้อย โอ้ดีมากเลยนะเดี๋ยวมาเจอกันนะฮารุกะ มารับ Pokemon ตัวแรกกัน โอเคแล้วเอา Pokemon ตัวนี้ไปซะ อันนี้ Pokemon ครับ ไหน แต่นะเขาให้เราเลยมันต้องไปหาที่นี่ใช่ไหม ไปไม่ได้เลยเนาะ โอเคโอ้วิ่งตามด้วยน้องวิ่งตามด้วยนะฮะ ได้เลยฮะ ไปลองไปข้างหน้า ถนนหมายเลข101ใครอ่ะ อ๋อโอเค โอ้โหมันเกมมันมืดจังเลย ผมขอ save ก่อนได้ไหม ขอ save แล้วก็เปลี่ยนเป็นกลางเปลี่ยนเวลาของเครื่องคอม <laughs> อยากเล่นตอนกลางวันนะ เล่นตอนกลางวัน เปลี่ยนเวลา ให้เป็น 12 นาฬิกา โอเค โอเคสว่างไสวอันตรายไปทุกที่หรือว่าอังกอร์ ไปครับหิวก่อน นี่ฉันมาจากอนาคต เราต้องไปหาใครเอ่ย ซื้อบอล ซื้อบอล10 ลูกแถม1 ลูก แล้วก็โพชั่น ต้องมาสู้กับคู่หูซะแล้ว เอาพืบเอาพืบเอาพืบ ตัวอะไรเอ่ยเจ้าหนอน เจ้าหนอนผีเสื้อหนอนน้อย เดสต็อกท่อเดสต็อกท่อ ต็อกท่อต็อกท่อเรียบร้อยเวล6สวัสดีครับ ว่ายังไงล่ะอ้าวฮารุกะ เย่ ใช่แล้วเราต้องสู้กันแล้วล่ะ Let's Battle versus Bladen มาครับ เดสต็อกท่อต็อกท่อต็อกท่อ ต็อกท่อเรียบร้อยเวล7ครับผม500 บาท เย่ เจอกันที่แลบ เอาถือพื้บพื้บ ไปตรงไปที่แลบ อยู่ที่ลัตต้า101ชื่อ <laughs> มันเป็นภาษาสเปนอ่ะ อ้าว หรือว่าไม่ต้อง คือไปเลยใช่ไหม ไม่ต้องกลับโอ้ ดีเหมือนกัน งั้นเราไปเลยนะคิโมริ เราทางกันไปต่อ ฮิวก่อน แม่ อาเทิบ ไปด้านขวา นั่นอะไรอ่ะ นั่นใครอ่ะ <laughs> วิ่งเป็นรอยวิ่งเป็นรอย เดสท็อกท่อเดสท็อกท่อ <laughs> สวัสดีครับ เอาละมา Let's Battle versus เจ้าเด็กข้างทาง เอาละดูดเลือดครับผมดูดเลือดครับ ดูดเลือดครับผมดูดเลือดครับเรียบร้อยครับเวล8ครับผม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โห ไม่รู้ซะแล้ว มาแท็กเอาเด็กท็อกท่อครับไม่ใช่แท็กเกิล สวัสดีมานี่เลย เดท็อกท่อท็อกท่อ ท่อท่อน้ำท่อน้ำไทย ดมแล้วฟินนะบอกก่อนอย่าทำตาม อ้าว เฮ้ยมันพืชอีกตัวหนึ่ง ต็อกท่อต็อกท่อ ไปเลย เฮอร์เนอร์วัน ธาตุน้ำแล้วก็พืช อ้าว อย่ามาตักท่อใช่ไหม ตักท่อดูดเลือด ดูดเลือด ตักท่อตักท่อ ชื่อแปลกๆแต่เขามีเบอร์รี่ให้ โอเค ชึบชึบ นี่เดินกลับ ชื่อ โดนแล้ว ได้เลย ดูดเลือด ดูดเลือด เวล10แล้ว เดสท่อ ต็อกท่อ ติดเอฟเฟกต์สปอร์นะครับผมเรียบร้อยฮะ นั่นแน่ไอเทม โอเคได้ potion ครับ เข้าไปในเมืองกัน ในเมืองมีอะไรขายมั่ง แล้วอีกคนนึงล่ะ จดหมายหุ้ย ฮิวบอลเหรอ เอาสองอัน เดี๋ยวขอฮิวก่อนนะ ทางนี้ อ้าวไปหาพ่อก่อน ตัวนั้นจะไปเอายังไงอ่ะ นี่บ้านของแวลลี่ เข้าไม่ได้ฮะ มีใครให้ทาวแมปไหม สวัสดีครับ หัวหน้ายิมลีดเดอร์อยู่ไหน ไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหม ไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อดีเลยดีเลย สวัสดีถนนหมายเลข104ครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยไอเทมตรงนั้นอ่ะ ดูดเลือด ฮิวบอล โอเค ฮิวบอลตอนเราจับแล้วเข้าปาร์ตี้เราเนี่ยนะฮะเลือดก็จะเต็มเลยนะครับผม ดีไหม ว่าดีนะ ตาลุง นู่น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  นะลุง ส่งไปที่ยิม2ทียิมแรกเราไม่ไป นี่ท่าเรือของลุงนะเนี่ย เฮ้ยเบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่ โอเค อาจืบ สวัสดีครับ Let's battle มา ดูดเลือดครับผมดูดเลือดครับ ดูดเลือดครับผมดูดเลือดครับ ดูดเลือดครับดูดเลือดครับ ดูดเลือดอีกครับ ดูดอีกครับ ดูดครับ ดูดครับ ต้องขอติดชากับ Pokemon เซ็นเตอร์ก่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวขอจับมอนเพิ่มสักตัวนึงนะ แต่ก็จับ Pokemon เซ็นเตอร์กับ Pokemon เซ็นเตอร์ละ จิสกุมะจับแล้ว จับแล้ว จับแล้ว ไม่มีตัวอื่นเลยเหรอเดี๋ยวกลับ Pokemon เซ็นเตอร์ก่อนนะ ไอ้ที่ตัวนั้นฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา ทืดทืด เดี๋ยวไปกลับไปจับไอ้ นั่นแหละโปรเจน่าก่อน จับแล้ว โปรเจน่า อยู่ไหนอะ เจอมันอยู่ 2-3 ตัวเนี่ย ดูดเลือดครับ ดูดเลือดครับดูดเลือดครับ ไม่เจอ โปรเจกต์หน้าอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่มีเหรอ นี่ทั้งเกมมี Pokemon ป่าอยู่3ตัว ไป3ตัวก็3ตัว ไม่มีตัวอื่นเลยเหรอจริงๆเอาจริง ไปฮะ โปรเจกต์หน้าอีกแล้ว เออ12อ่ะนะไปครับ เข้าป่าเข้าป่า สวัสดีครับอะจึ๊โดนละ โลหะ เลสบัตเทิลครับผมโอ้โหมอน5ตัว นี่5อะไรครับเนี่ย มา5อะไรไม่รู้ ต็อกท่อครับผม ต็อกท่อครับผมต็อกท่อฮะ ต็อกท่อครับผมต็อกท่อฮะ เดสต็อกท่อครับผม ท่อหนึ่งฮะติดพิษครับ งานหยาบละ ไม่ได้ซื้อยาแก้พิษมา ต็อกท่อผมต็อกท่อฮะ เปลี่ยนมอนก่อน อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โหย พากาเจ้ พากาเจ้ พากาเจ้พากาเจ้ติดพิษครับพากาเจ้ครับ โอเค อุ้ยพิษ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  พิษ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 โอ้ยสักว่าไปก่อนแล้ว เดี๋ยวติดพิษ ดูดเลือดครับผมดูดเลือดครับ โอ้ยพิษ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  โอ้โหพิษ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  ไม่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 พิษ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  ดูดเลือด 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 เลือดเหลือ3เรียบร้อยทิลิโก้ โอ้ยโดนพิษ คุณจอยรักษาหน่อยครับ ฝั่งตรงข้ามมอนมันเยอะเนาะ มาทางนี้ ตักท่อสต็อกท่อ ไป ทางนู้นมันมีทางเอาไอเทมอยู่ ใช่ไหม นี่ไง <laughs> หวัดดีครับ มาแล้วผมว่าผมจะเอาไอเทมตรงนี้ <laughs> Pokemon โอ้โห อันนี้หินพืชใช่ไหมเนี่ย เอาไว้กลายร่างอีวีพืช สต็อกท่อ เฮ้ยตอนนี้ไม่เคยจับ ชึบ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  ฮิวบอล เรียบร้อยผม Pokemon พืชครับมีแต่พืชกับแมลง ในตัวมีแต่พืชกับแมลง สวัสดีครับ โอเค ต็อกท่อ มา คิดว่ากลัวหรือไง ดูดเลือดดูดเลือด เราไปดูฝั่งนู้น มันจะมีคนให้ Miracle Seed อยู่ คนนี้แหละ ไม่ให้เหรอ โอ้ถ้าเป็นวงมันเริ่มต้นแล้วก็ ถ้ามันธาตุพืชแล้วก็ต้องเอา Miracle Seed ตรงนี้ อยู่หรือว่าอยู่ตรงนี้ ซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอล มันคือ Great Ball เฮ้ยไฟตกไฟตก อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เห็ดโอ้ อาชีพอาชีพ มีเทมอยู่2ชิ้นชิ้นชิ้น สต็อกท่อสตาร์เกต เอ็กอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โห เห็ดมินิเห็ดใหญ่ๆโอ้ นึกว่าซ่อนอะไรเอาไว้ ซ่อนเห็ดไว้2อัน ขอฮิวก่อนได้ไหม อาชืบ เฮ้ยเจอตัวใหม่แล้วนกครับผม เอาละซุปเปอร์บอล ธาตุน้ำแล้วก็บิน ขอฮิวหน่อยนะ ดูดเลือดดูดเลือด แม่ขอฮิวก่อนนะ อาชืบอาชืบ อาปืบอาปืบฮิวก่อนนะครับ เฮ้ยมีมอนกี่ตัวเนี่ย เฮ้ยมีมอนครบแล้ว6ตัว <laughs> จับพวกตัวที่ขวางหน้าจริงๆฮะ ดูดเลือดดูดเลือด แสดงว่าเราเคยเจอ Pokemon ป่า5ตัว ที่ไม่ซ้ำกัน เราจะวิวัฒนาการก่อนเข้ายิมได้ไหม สักท่อสักท่อหลับครับผม หลับครับ มา สักท่อ ออกจากป่านะ ถนนหมายเลข104ครับผมมีเบอร์รี่ตรงนี้ แล้วก็ร้านดอกไม้อ่ะ ได้ส่วนของบัวรดน้ำมาฮะ แหม เหมือนภาคเอมเมอรัลเลย จืบจืบ ทางนี้ โอรามเบอร์รี่ เมเลคอกเบอร์รี่ บาเยนเบอร์รี่ ไหน โพชั่น คุณนะเนี่ย <coughs> โอเคดูดเลือดครับผมดูดเลือดครับ มันขึ้นมาข้างบนแฮะ อ๋อหลังร้านมันเป็นเนินแฮะ เพิ่งรู้เลย คนดักอยู่ไหนหมด ไอเทมครับ ทำไมสะพานขาด อะไรอ่ะ ทำไมสะพานขาดแล้วมันคุ้นๆวะ ทำไมสะพานขาดแล้วมันคุ้นจังเลยเดี๋ยวใช้ Google แปลก่อน ตรวจหาภาษา และภาษาสเปนเขาเขียนว่าขอบคุณในการเล่น จะบอกว่าจบแล้ว จบแล้วเหรอ ฮะ ว่าละคุ้น มันเหมือนภาค Rubí Magma อะไรสักอย่างหนึ่ง เอ้า เอ้า <laughs> จบซะละ อ้าว โธ่อุตส่าห์แบบเอามันเอเมอรัล ในยุคใหม่เนี่ยโอ้โหดูดิน้ำกำลังสวยเลย มีเอฟเฟกต์กำลังดี จบซะละโอ้ อะไรกันครับเนี่ย เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผม เปลี่ยนเวลาก่อน นี่อันนี้ตอนกลางคืน เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ